ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องพ่อแม่พี่น้องพี่ปานาอาทั้งบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีกะนำภาพพ่อแม่พี่น้อง โทรสัมภาษณ์ปู่ซุ่มเงียบนะคะ เขามาแล้วสองงวดติดค่ะ สิเป็นจังใดในงวดนี้ก็ตามไปฟังพร้อมกันเขามาแล้วก็ให้กำลังใจนำเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์นะจ้ากดติดตามกด Subscribe ค่ะ ให้เบิกทรัพย์นาคีค่ะ ค่ะมาฟังปู่ซุ่มเงียบไปนำกันเนาะค่ะเพิ่นว่าเขามาสองงวดติด เพิ่นสิเข้าตัวใดนะคะและงวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดมาเป็นแนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ทุกแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ ค่ะ
ฮัลโหล
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะ
โอ้ขึ้นมากันหลวงปู่เลยโทรหา
<laughs>
เคยร่วมงานกันบัดบานล่ะบัดร่วมงานบัดทานลังเกียมันก็มีเขามีรู้เลยอันตามตลอดมันก็สิได้นำกันมาสองงวดซ้อนมาละเด้
อืมค่ะ เขามาสองงวดแล้วบ่ค่ะ
ว้ายสิเว้าสู่ฟัง เลขของมันปู่ซุ่มเงียบเข้างวดบางหันมันเป็นวันที่16ในนอกแม่นบ่
ค่ะ
งวดวันที่1ที่ผ่านมานั่นให้สามตัวบนสองหางหางแรกให้964หางที่สองให้961วิ่งบนเก้า มันออก196แหม
ค่ะ
บัดนี้งวดเมื่อกี้เนี่ยก็ให้0 703 701 705จับสองตัวบนเน้น01กับ07วิ่ง0บนแหม
อืม
ก็เลยคิดพ้อทางช่องเฮา
ค่ะ
โอ้ก็เลยโทรมาหานี่ล่ะ
โอ
เอางวดนี้ก็
้ยค่ะสาธุค่ะ
ว่ากัน ต่อเบิ่งเนาะจังงกเบิ่งว่ามันสิเข้ามันสิหลุดก็โทรหากันยามใด อันทำอ่อนนำกันได้พวกก็บ่ออกจากเทียกับบัดสิว่าเนาะเรื่องตัวเลขบัดนี้
<laughs> ค่ะ
คิดฮอดพยายามโทรหาหลายหลายมื้ออยู่เด้
อืมบ่ฮู้
ก็เห็นก็เข้าใจ
จ้า
ในความเป็นยูทูบเบอร์เนาะคนน้อยๆก็สู้กับคนส่วนหลายเนาะแม่นบ่เดินทางบ่เซา
จ้า จ้า บางที่อันมาจังหวะอันเฮ็ดงานก็บ่ได้รับค่ะปู่
ครับ
จ้า
งวดบ่หันก็โทรหาอยู่
อื
<laughs>
ม
บัดนี้มาลองเบิ่งงวดนี้1กรกฎาคมนี่
ค่ะ
บนวิ่ง8
บนวิ่ง8 ค่ะ
สูงเด้ สูงเด้วันนี้
โอ้งวดนี้มาสูงบ่ค่ะปู่
มันเป็นคำเลขคำนวณเนาะต่างคนต่างมีสูตรในมือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไปได้เลยล่างวิ่งเก้า
ล่างวิ่ง9
เลข3ตัว หางแรก8 5 8
8 5 8ค่ะ
ที่สอง 3 5 8
3 5 8ค่ะ
อันนี้ จับคู่สองตัวบน คู่แรก8 1
8 1 2ตัวบนค่ะ
8 3
นะคะ83ค่ะ
8 5
85ค่ะ
กัน86
86
86เป็นตัวกันมีแต่เลข 8อ่อยต่อย
กัน โอ้วิ่ง8เลยบ่คะนี่
วิ่ง8บนวิ่งล่าง9
วิ่ง8บนวิ่งล่าง9ค่ะ
ฟั นธงวิ่ง8 100% วิ่ง9 90% มั่นใจทุกตัวละสรุปแล้วก็บ่อยากหักแขนขาตัวเองหรอก
ค่ะค่ะบ่หลายคู่หรอกค่ะปู่ มี 858 358เนาะ3ตัว
บัดนี้ มันมีลางนั่นเด้
ค่ะ
มีลางเนาะ ลางคู่แรก93
เดี๋ยวเด้อค่ะปู่93ค่ะ
97
97ค่ะ
6 7
6 7ค่ะ
วิ่งล่าง 9 วิ่งบน
วิ่งล่าง 9
8แต่ว่าวิ่งล่าง9ทำไม6 7มันมา6มาจากไหน6มาจากเลขเก่ากับหัวให้เลขของ บ่ขอว่าเก้ากับ6เป็นตัวเดียวกัน ขอเขียนด้วย
อืม
เป็นตัวเลขอาราบิกนี่โลด
ค่ะค่ะ
ย่านมันพลิกกลับมาเป็นบัก6แหม
9กับ6เนาะ ค่ะ
เพราะว่าการเฮาเขียนเป็นตัวเลขมามันก็คนละแบบกันอยู่เด้แม่นบ่มันก็มันเป็นเลขคล้ายคลึงกันนะ
97 เป็น 67 ค่ะ
บัดนี้มีตัวกันเด้อ
ตัวกันจ้ะ
95
กัน95 ค่ะ
ครั้งนี้เน้นไปเลยเปิดให้เบิดทุกบานทุกประตูบ่มีหยังปิดบังในมือหงายออกให้เบิ่งเบิด3ตัวบน358
ค่ะ
2ตัวบนเน้น8385
ค่ะ
เท่ากับซื้อง่ายขึ้นมักก็จัดขัดกับบ่ว่ากัน
ค่ะ คือต้องกลับพร้อมเนาะค่ะปู่
ก็ต้องมีความ ฉลาดแล้วก็ต้องเฉลียวใจนำ
ค่ะ
แต่ก็บ่ได้หมายความว่าตัวที่เน้นนี่ คือเป็นตัวที่ตัดให้เหลือแค่2ตัวเด้ตัวอื่นที่บ่มาบ่เอาก็บ่แม่นเด้คือความชอบส่วนตัวของปู่นะ
ค่ะ
ตัววันนี้เลขล่าง9 7 6 7ชอบส่วนตัวของปู่
ค่ะ ชอบส่วนตัว9767ค่ะ
แห้ง สูง
ค่ะวันนี้มาสูงเนาะค่ะ
เมื่อกี้มันมา07คิดว่า เลขบนนี่ ลังมาเป็นขบวนเป็นโบกี้มาเลยล่ะคิดว่าสิสูง
อืม
เฉพาะเลข8เบิ่งเด้อ เสือผมสุดท้ายดังฉะนั้นเลขติด8นี่ ฉะนั้นเมืองเลขติด8นี่ ก็ <coughs> ขึ้นหอดยางแห้งนะว่าต่อไปจังได้โทรมาหาโยมแอดมินทั้งสอง
ค่ะ ค่ะ บ่ทันได้โทรหาปู่จักเที่ยกับปู่
คน
<laughs> เลขปู่ก็เข้ามาสองสามงวดแล้วเนาะค่ะสองหรือสามค่ะปู่
เขา2งวดติด 2งวดซ้อนซึ่งเขางวดแรกนั่นก็คือมันเขา961
โอ้ ค่ะ
หางแรก964คันตัด2ตัวก็ถือเป็นบ่
ค่ะ
แต่ว่าปูบ่ได้ตัดให้เพิ่นเลข2ตัวมันบ่เข้าปูไปตัด4994 4664คิดว่า9669มันคือสิสูงแถมบ่มาดอกมันตัดออก แต่ว่าหางที่2น่ะ961บ่เฮ็ด6กับ6ประตูเลข2หางหนึ่งเลขตามตัวบ่หลายดอก
อืม ค่ะ
ว่าไปกำลังจังซี่นะเฮ็ดได้6ประตูก็พากันเฮ็ดก็ได้บอกออกไปแต่ผลปรากฏว่ามันออก9มันออก196เห็นไหม
ค่ะ
นั่นล่ะงวดเมื่อกี้ก็มาเข้า07วิ่ง0บน งวดก่อนนี้ก็ วิ่ง9บน เด้
ค่ะ โอ้ค่ะ
2 งวดส่วนเลยคือพอคือฮอด
โอ้ขอบคุณได้หลายๆค่ะปู่ที่ยังโทรหาเนาะค่ะเนาะ
โอ้ความ
<laughs>
คือฮอดคือถึงกับมือมีคือเก่าแต่ว่าด้วยความที่เป็นยูทูบเบอร์เนาะชีวิตติด
ค่ะสาธุค่ะ
พวงมาลัยเนาะ
จ้ามัน <laughs> บ่ค่อยได้ว่าง
ต้องเดินทาง บางที่สัญญาณก็ที่อับบ้างไปอยู่ในสถานที่แบบสัญญาณบ่สะดวกจังซี่มันบ่เสถียรนะ
แม่นค่ะ
อ้าวก็ให้ FC ทางช่องโอปอทางช่องเบิกทรัพย์นาคีของเฮาก็พากันเอาไปพิจารณาเบิ่งว่าเลขของปู่ซุ่มเงียบงวดนี้จะเดินต่อ หรือบ่หรือว่าสิหลุดก็ลองเบิ่งแล้วก็เอาไปเทียบเคียงกับครูบาอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งว่า
ค่ะ
ตัวนี้มักบ่คือบ่ ก็พากันเลือกเอา แล้วปู่ก็ได้แสดงแนวทางมาเนาะ
ค่ะสาธุค่ะ
ความชอบส่วนตัวบ่ว่าสิเป็น 358 8385 97 67หมู่เนี่ยคือความชอบความมักส่วนตัวล่ะ เนาะ
ค่ะ ค่ะสา
ขอให้ทุกผู้ทุกคนจง ประสบผลสำเร็จในการ เสี่ยงโชค ใน ตัวเลขของหลวงปู่ในครั้งนี้แล้วก็ขอให้โชคลาภมันเกิดขึ้นแก่ทุกผู้ทุกคนเด้อเจริญพร
สาธุค่ะ สาธุค่ะปู่ ค่ะก็เป็นตัวเลขของปู่นะคะ เขามาสองงวดแล้วเนาะค่ะ ปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่คือแนวทางของปู่ซุ่มเงียบเนาะค่ะ เขามาแล้วสองงวดติดค่ะ ท่านผู้ชมชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลาง ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางมีความเสี่ยงค่ะท่านผู้ชมบนวิ่ง8ล่างวิ่ง9ค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ในคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกๆท่านค่ะ เบิกทรัพย์นาคีก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ซุ่มเงียบนะคะ ที่ให้เป็นแนวทางแล้วก็ กราบขอบพระคุณ FC สายบุญทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีงามๆค่ะพ้อกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ